สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ Rock Gamer TV หรือ League of ริวคุงนั่นเอง ตอนเมื่อกี้เราอยู่ในหน้าการเข้าเลือกแรงนั่น เข้าจากหน้าเล่นแล้วก็มาแรงกิ้งเกมทั่วไปแบบตรงเนี้ย แล้วก็เข้าร่วม เอฟเฟกต์นี่มันค่อนข้างเท่ขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย หน้าชักชวนก็มีนะ กดรัวๆเลยครับ เข้ามาไม่เข้าไม่เป็นไร เราถ่ายคลิปอยู่ แต่เราไม่เล่นแน่นอน เพราะมันจะแหลก แค่นี้กูก็แหลกแล้ว อันนี้ก็คือ หลักหรือรองนั่นเอง หลักก็คือเราจะเล่นอะไรเป็นพิเศษ เช่นกลางเงี้ย แล้วก็ support ผมจะเล่นอันนี้ แล้วก็ถ้าลูกทีมมีลูกทีมเนี่ยเราก็รอลูกทีมให้เลือกให้เสร็จก่อนถึงจะ นี่ได้ อ่ะ นี่คือการอนุญาตให้เขาไอ้นี่นะครับ ชักชวน โอเค มาอีกหนึ่งคน อ่ะ เสือกออกอีกไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยออกอีก อ่ะ งั้นก็กดเลยแล้วกัน อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ งั้นเดี๋ยวผม ตัดไปก่อนพอ อันนี้ปุ๊บ เดี๋ยวผมอันนี้ให้ดูแล้วกัน โอเค พักกันก่อนนะครับ เกิดปัญหานิดนึง คือลูกทีมคนหนึ่งออกนั่นเองนะครับ งั้นผมก็มาคนเดียวก่อนแล้วกัน อ่ะ มาตรงอันนี้แล้ว โอเค กด ภาพสวยเลยทีเดียว ผมเป็น กลางนั่นเอง โอเค เนี่ย ระดับ3คนนี้จะเป็นคนต้องแบนนะครับ เล่น เดี๋ยวหาดิอีเป็นไหนก่อน ฟิตโตสติ๊ก โอเค นี่ ฝั่งนู้นจะแบนก่อน ดูจากลูกศรตรงนี้นะครับ โอเค ตาฝั่งเรา โอ้ การเลนโดนแบนไปละ บิสแข้ง บิสแข้งนี่ก็ค่อนข้างกวนส้นตีนนะครับ น่ารำคาญมากเลย แบนฟิต โอเค เดี๋ยวแบนฟิตให้ เขาบอกมาข้างล่างนี่ เอาแล้วเล่นโซจะแบนทำไมว่าโดนเนิร์ฟไปแล้วเด้อ โอเค แบนฟิต ฟิต ฟิต ใช่ไหม โอเค แบน แจ็ค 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 <laughs> ทำไมต้องพูดให้นี่ แบนแจ็ค ไอ้นี่แม่งพูดคนเดียวเลย <laughs> แจ็ค โอเค แบนแล้ว ต่อไปคือการเลือกตัวนั่นเอง คุณสามารถเลือกก่อนที่จะมาอย่างนี้ได้นะครับ ผมก็อธิบายไม่ค่อยจะถูกเหมือนกันแหละ ทวิตเฟสหรือฟิโตสติ๊กดีกว่า อาเซียเล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะ มิดจะตัวอะไรอยากรู้แค่นั้นแหละ ถ้ามิดละบอง งั้นก็ต้องเวกาแหละพี่น้อง อ้าวละบองหรือไดน่าวะ ไดน่าจะป่าไม่กระบนนะครับ ละบอง เจอตัวหลวง เวรละมึง
Know that if the tables were turned, I would show you no mercy.
แมซี่ เจอตัวล้วงเยอะจัง ตัวล้วงก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่งงว่าตัวล้วงก็คืออะไร ก็คือไอ้พวกตัวทำซีซีเยอะๆเงี้ย พวก ซีซีก็คือการสตัน ทอน สเน พวก สกิลแบบกวนส้นตีนประมาณนั้นนะครับ <laughs> แล้วก็การ ยังไงต่อดีอ่ะ นี่ แล้วก็รอ นี่แหละครับก็คือการใช้แรงการวิธีเล่นแรงแบบตอนเลือกตัวนะครับ พบกันวันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ